iPhone13 ถ่ายหนังผีไทยนะครับ โดยผู้กำกับชัตเตอร์นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้ครับ
You got me shaking, yeah, I feel the fever coming on. Boy, you know you're all I want. Keep saying that I hate it, but it's coming.
สำหรับคุณที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับ iPhone 13 นะครับ ผู้กำกับคนไทยนะครับ ผู้กำกับ The Shutter นะครับ หนังผีไทยที่ในตำนานเลยนะครับ ผู้กำกับหนังผีเรื่องแฝดนะครับ คุณภาคภูมินะครับ เอา iPhone 13 มาถ่ายหนังผีแล้วนะครับ คราวนี้ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ชมนะฮะ เดี๋ยวผมมีลิงก์อยู่ข้างล่างที่ description นี้นะครับ ก็กดลิงก์นี้ เข้าไปชมได้เลยนะครับ ที่ Apple Thailand นะครับ ก็ เรื่องหนังที่เขาทำด้วย iPhone เนี่ยนะครับ ถ้าคุณที่เป็นแฟนๆ iPhone คงจะเห็นละ นะครับว่าหลายหลายประเทศหลายๆ มันมีหลายเรื่องมากทั้ง ของทาง Apple เองหรือว่าของทางจีนนี่ก็แบบว่าโอ้ถ่ายออกมาสวยๆ ดีๆ หลายเรื่องมากเลยนะฮะที่ใช้ iPhone 13 ถ่ายนะครับ ก็คราวนี้แต่สำหรับเรื่องนี้นะครับที่อยากจะมาพูดถึงก็คือว่ามันมีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าพอมันเป็นหนังผีปุ๊บ ทำไมครับมันจะต้องถ่ายในที่มืดใช่ไหมฮะพอถ่ายที่มืดปุ๊บมันก็เป็นการ เป็นบทพิสูจน์อันหนึ่งของโทรศัพท์ iPhone เนี่ยว่ามันถ่ายในที่มืดแล้วออกมาเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องถ่ายอย่างไรอะไรมันเป็นยังไงมั่งนะครับเขาทำกันยังไงบ้างนะครับ
This bed we can sleep in and let the feeling.
ถ้าคุณที่กำลังจะเข้าไปดูนะครับ ก็คงจะเขียนเลยนะครับว่าที่พาดหัวเขาเขียนไว้เลยนะครับ ชื่อหนังว่าผีตามคนเนี่ยนะครับ แล้วก็การถ่ายด้วย iPhone 13 ในสภาวะแสงน้อยนะครับ แปลว่านะครับ การจัดแสงกันอะไรพวกนี้เขาถ่ายเหมือนถ่ายหนังจริงเลย ซึ่งใช้กล้องใหญ่เลย แต่แค่ใช้ iPhone เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าการที่จะใช้ iPhone ถ่ายแล้วให้มันออกมาดีเนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างนะ ไม่ใช่คุณโอ๊ยฉันมี iPhone 13 แล้วหยิบออกไปแล้วจะถ่ายได้ออกมาแล้วเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ย มันก็คงไม่ใช่นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปพิเศษต่างหากเลยว่า จะถ่ายยังไงแล้วให้มันออกมาเป็นอย่างนี้นะก็เดี๋ยวติดตามที่ช่องนี้นะ channel นี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปพิเศษ แชร์เรื่องนี้ให้คุณฟังนะครับ แต่วันนี้อันนึงนะครับที่ผมชอบเลยและอยากจะพูดมากที่สุดเลยก็คือว่า หนังเรื่องนี้นะครับการที่ใช้ iPhone 13 ถ่ายเนี่ยโดยเฉพาะเป็นหนังผีไทยเนี่ยของคนไทยเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็น แรงบันดาลใจที่ดีมากเลยสำหรับคนที่กำลังจะเป็น filmmaker นะฮะหรือคนที่อยากจะทำหนังนะครับหรือว่าคนที่อยากจะถ่ายวิดีโอให้มันออกมาดูดีๆด้วยมือถืออะไรพวกนี้ผมว่าอันนี้มันจะเป็นกำลังใจมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆให้คนรุ่นใหม่เนี่ยหันมาทำอะไรพวกนี้กันมากขึ้นแล้วก็หันมาศึกษาแล้วก็ทำงานดีๆโดยใช้แค่โทรศัพท์เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยที่คุณมีอยู่เนี่ยกันมากขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนนะฮะการ อุตสาหกรรมภาพยนตร์หรือว่างานเกี่ยวกับงานวิดีโออะไรพวกนี้นะครับของเราได้ดีทีเดียวนะครับอย่างที่แจ้งมานะฮะเขาบอกว่า พาดหัวไว้เลยว่าในสภาวะแสงน้อยนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้แปลว่า iPhone เนี่ยมันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามันถ่ายอะไรในที่มืดเนี่ยได้ดีมันสามารถจะเก็บรายละเอียดในที่มืดๆได้ดีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เวลาจะถ่ายจริงเนี่ยมันก็ต้องมีการจัดแสงด้วยนะมันถึงจะออกมาสวยมันไม่ใช่แบบว่าทุกอย่างปิดไฟหมดแล้วก็ไฟธรรมชาติหมดเลยแล้วมันจะออกมาดูดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องมีการจัดแสงบ้างแต่ว่า point คือมันถ่ายในที่มืดได้ดีมากนะฮะพอเป็นหนังผีแล้วมันออกมาแบบเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็ อีกข้อหนึ่งที่สำคัญนะครับเวลาคุณใช้โทรศัพท์ถ่ายหนังเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยนะครับก็คือคุณจะประหยัดเวลามากเพราะถ้าคุณใช้กล้องใหญ่เนี่ยไหนจะต้องมีตากล้องนะครับมีคน pull focus มีผู้ช่วยตากล้องกว่าจะประกอบกล้องขึ้นมานะครับ มันก็ใช้เวลามากขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ตำแหน่งในการที่จะวางกล้องของคุณก็เหมือนกันนะครับพอเป็นกล้องใหญ่มันก็จะต้องมีองค์ประกอบมากขึ้นนะครับแทนที่ มันจะใช้แค่แบบ rig เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใช้แค่ gimbal หรือว่าใช้แค่ selfie stick ถ่ายหรืออะไรพวกนี้นะครับ มันจะไม่ง่ายละเพราะฉะนั้นพอใช้โทรศัพท์ถ่ายปุ๊บเนี่ย มันสะดวกแล้วมันเร็วขึ้นเยอะมากนะครับแต่คราวนี้อีกการหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือว่า บางคนอาจจะรู้จักคุณที่ใช้ iPhone อยู่คงรู้จัก Cinematic Mode ละนะครับว่าที่มันทำให้หน้าชิดหลังเบลอได้มันมี depth of field มากขึ้นอะไรแบบนี้มันทำให้ภาพสวยแต่ว่า เวลาเราถ่ายจริงเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะใช้ Cinematic Mode ตลอดเวลาในการถ่ายทั้งเรื่องนะฮะคือเราก็ต้องเลือกเอาอย่างเช่นสมมุติว่า ถ้าคุณจะถ่ายภาพกว้างมากๆอย่างเงี้ยคุณสามารถจะใช้ iPhone 13 คุณจะหลอกถ่ายให้เหมือนถ่ายจากโดรนได้เลยไม่ต้องใช้โดรนจริงก็ได้หลอกให้เหมือนใช้ถ่ายจากโดรนคุณอาจจะใส่ selfie stick ยาวๆสูงๆนะถือขึ้นไปนะครับ แล้วก็เปิดเลนส์กว้างหน่อยฮะมันก็จะเหมือนกับถ่ายภาพ ทางอากาศได้เลยนะครับ ฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ใช้ Cinematic Mode ละคุณก็จะไปใช้ Ultra Wide angle lens ถ่ายแทนนะครับ หรือว่า อย่างมีซีนในหนังเนี่ยที่ต้องการให้เห็นตาคนชัดๆ ตานักแสดงนะครับ เพราะมันจะได้สื่ออารมณ์อะไรต่ออะไรพวกนี้ เวลาถ่ายพวกนี้มันก็จะต้องใช้ macro ละนะครับ มันไม่ใช่ใช้ cinematic ละ อยากถ่ายใกล้ๆมากๆ มันก็จะต้องเป็นใช้ macro นะครับ ถ่ายนะครับ หรือ อีกหลาย ๆ อย่างนะฮะคือมันไม่ใช่ว่าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็ เปิดวิดีโอแล้วถ่ายเลย มันก็จะต้องเลือก Cinematic Mode เลือกว่าซีนไหนจะใช้เลนส์อะไรยังไงจะปรับยังไงนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ แอปพลิเคชันก็เป็นสิ่งสำคัญในการเลือกใช้ถ่ายนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับที่ คุณควรจะต้องใช้เลยก็คือโหมด ProRes นะครับที่ iPhone 13 มีให้นะครับ คือโหมด ProRes เนี่ยมันจะเป็นไฟล์ที่มันจะใหญ่มากนะ แต่ว่ามันจะเก็บรายละเอียดได้ดีมาก พอถึงเวลาพอตอนคุณไปตัดต่อแล้วเนี่ย คุณไปแต่งสีทำอะไรต่ออะไรปุ๊บเนี่ย คุณสามารถที่จะดึงรายละเอียดของภาพออกมาได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งใน iPhone 13 เนี่ยมีแล้ว แต่ว่าบอกเลยนะมันกินไฟล์เยอะมาก ไฟล์มันจะใหญ่มากนะ คือแบบ ทั้งเรื่องเนี่ยถ่าย แล้วเก็บไว้ในโทรศัพท์อย่างเดียวไม่น่าจะพอ ก็คงถ่ายเดี๋ยวก็ต้องคอยทยอยเอาภาพออกเก็บไว้อะไรเงี้ยนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรา อยากจะมาแชร์นะครับ ผมอยากจะมาแชร์ แล้วก็อยากจะสนับสนุนกับ คนที่เป็น filmmaker ทั้งหมดด้วยนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลย ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ ที่เราคนไทยเอามาทำอะไรอย่างนี้ให้ดูกันนะครับ ก็ติดตามและเป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ก็คงประมาณนี้ ถ้าใครที่ชอบเกี่ยวกับวิดีโอ production นะครับ ช่องนี้ก็มี playlist ที่สอนแนะนำถ่ายตัดต่อหรือว่าถ่ายภาพนิ่งอะไรพวกนี้ทั้งโทรศัพท์ทั้งมือถือ คุณเลือกชมเฉพาะเรื่องที่คุณชอบได้เลย นะครับ ไม่ต้องไปไล่ดูทุกอย่างอะไรแบบนี้ก็อยากรู้เรื่องอะไรก็ไปเจาะดูเฉพาะเรื่องนั้นได้เลยนะครับ ก็ แล้วก็อย่าลืมนะครับที่สำคัญที่สุดฝาก Subscribe ด้วยนะฮะ ถ้าชอบก็ Subscribe แล้วก็กดไลค์กดติดตามกัน กดไลค์ง่ายๆนะครับ นิดเดียวเองนะครับ เป็นกำลังใจให้กันทักทายคอมเมนต์เข้ามา ผมอยากรู้ว่า คุณดูแล้วมีความรู้สึกอย่างไรนะครับ มีความคิดว่าอย่างไรกันบ้างนะครับ มีแล้วก็ยังไงก็ฝากช่วยกันสนับสนุนด้วยละกันนะครับสำหรับหนังไทยของเรานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat. Testify the motion. Loving this devotion. Live it up, live it up, live it up, sweet emotion.